เอาจริงๆชีวิตผมประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุสิบสามแล้วนะผมไม่เคยขอเงินพ่อแม่อีกเลยตั้งแต่มารู้จักกับคำว่าขโมย ใช้เงินซื้ออำนาจสร้างอิทธิพลในโรงเรียนเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายมีความสุขมากในตอนนั้นจริงๆแต่พอกลับบ้านมาโดนพ่อกระทืบเพราะอะไร เพราะขโมยเงินที่บ้านไปแจกเพื่อนมันก็เลยมีคำถามขึ้นมาว่า นี่คือความสุขจริงๆเหรอแล้วความสุขที่แท้จริงคืออะไรบางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะยังไม่รู้ความสุขที่แท้จริงก็คือ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันดิบอ่ะ ย่างไปดิทอดไปดิทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันดิบอ่ะเนี่ยแหละคือความสุขที่แท้จริงอย่างที่นักบุญตุ๋ยมาลีเจยองเดอะมองฟอร์ดเขาเคยได้พูดไว้ว่า What is this? It is a book แปลว่าไม่มีคำว่าสายในการเริ่มต้นใหม่ไงเพราะทุกปัญหามันมีทางออกอยู่แล้วหาประตูดีๆให้เจอแค่นั้นเองประตูเกือบทุกบานมันก็มีลูกบิดอะบางอันมันก็ไม่มีเพราะอะไร เพราะบางอันมันเป็นประตูเลื่อนก็เหมือนชีวิตคนเราอ่ะมันมีแค่ชีวิตเดียวยังไงมันก็ต้องใช้ให้คุ้มแต่ถ้ากลัวว่าชีวิตนี้มึงจะใช้ไม่คุ้มนะก็บนบนล่างๆซ้ายขวาซ้ายขวา B A B A Start จัดไปเลยสามสิบชีวิตยังไงก็คุ้มถ้าไม่เล่นโง่นะ
กฎของการเป็นเสือคือต้องไม่เป็นเหยื่อให้คนอื่นมาล่ากฎของคนไร้ค่าต่อให้อยู่ตรงหน้าก็ไม่ได้อยู่ในความทรงจำกฎของคนแพ้คือต้องดูแลตัวเองให้ไหวและกฎของคนแพ้ที่ต้องร้องไห้คือห้ามให้ใครมาเห็นน้ำตานะครับ
ถ้าคุณมีเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท แล้วมีคนหนึ่งมาขโมยเงินคุณไป สิบ บาท คุณจะยอมทิ้งเงินที่เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนี้เพื่อไปตามหาเงิน สิบ บาทไหม ทุกคนคงจะตอบว่าไม่ ในวันวันหนึ่งเรามีเวลาอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาที ถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำให้คุณเศร้า เสียใจ หรืออารมณ์เสีย ไปสัก สิบ นาที จงจำไว้ว่าอย่าทิ้งเวลาที่เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นาทีนี้ ไปเศร้า ไปเสียใจ หรือไปหงุดหงิดกับมัน อย่าเปลืองเวลาไปกับสิ่งเล็กน้อย เพราะว่าชีวิตของคุณน่ะยิ่งใหญ่กว่านั้น
ท่านครับเงินเดือนพวกเราโอนเข้าบัญชีแล้วครับ Yes โทรบอกเมียได้เลยว่ากลับดึกโทรไปจองโต๊ะร้านเจนุ้ยปากซอยด้วยเครื่องดื่มกับแกล้มอย่าให้ขาดรับทราบจองโต๊ะร้านเจนุ้ยเลย เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น เงินเดือนพวกเราหายไปแล้วครับดูเหมือนว่ามันกำลังถูกโอนต่อไปยังบัญชีอื่นครับท่าน หาให้เจอว่ามันถูกโอนไปที่ไหนรู้แล้วครับว่าเงินเดือนพวกเราถูกโอนไปที่ไหน ถูกโอนไปที่ไหน บัญชีของเมียพวกเราครับ